บัดนี่คอยจะขออวยไซให้พรทุกทานจงมีไซสิทธิโชคพรอันนี้นแมนพรแก้วพรถีบแมนพรลำเลิศพรอันแสนประเสริฐแมนพรแก้วเกตดเกิดอยู่บนถึงแดนสวรรค์เพื่อนปั่นพรนี่มาให้่อยนันมาว่ามาอวยไซให้พรทุกทาน as เนืองในยว่าละถีขึ้นปีไม้คันแมนเจ้านอนรับขอให้เจ้าพ่อเงินพันคันแมนเจ้านอนฝันขอให้เจ้าพ่อเงินหมื่นคันแมนเจ้านอนตื่นขอให้เจ้าเห็นเงินแสนแบนมือ มาให้เจ้าได้แก้วมณีโซดให้มันโยอดยอดย่อยในเงอนให้เฮืองหงเงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์ให้แลนมาเต้าคำตลาดเศร้าและคำสีหอมให้แลนมะฮ้มขอให้เป็นจังบุญพลาสร้างปางใดกระแล้วเตะให้เจ้าลุลาบได้สมด้ามดังประสงค์คันแมนค้นทำมาค่าขายยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองให้ไหลเนื้องน้องมา่าได้ขาดก้าวขัวให้เจ้าลมขุมคำเก้าวไส้ให้เจ้าลมขุมแก้วให้เจ้าพ่อเงินเป็นของให้เจ้าพ่อ ท้องเป็นหาบคันแมนค้นไปทางใต้ทั้งเหนือให้มีผู้ซอยซู้ขนหาให้เจ้ามีโชคลาบเนื้องน้องให้เจ้ามีเข่าของเต็มอังให้เจ้าได้นั่งเป็นมหาเศรษฐีแล้วพอแม่พี่น้องเอ้ยให้ซุ้มเจ้ามีอายุยืนเยา้มันพันปีจะได้เหลืองลากินสิบปียาบุกยุกสิบปียาลงทานมือเศร้ากับห้ลังไหลเข่ามือแรงให้ซุ้มเจ้ามีอายุวันะสุขะพะละมันยืนมันเยืนคู่สุขนตลอดปีใหม่และตะลอดไปด้วยเทินซาธุซาธุสา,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 สา